กลับมาอัปเดตกันต่อนะฮะสำหรับภาพยนตร์หรือว่าหนังจากเกาหลีใต้ส่วนมากจะเป็นพวกซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับซอมบี้ทั้งหมดนะแต่ล่าสุดนี่มีเกี่ยวกับ Alien บุกเกาหลีใต้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับ ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาแล้วครับแล้วก็ถือเป็นผลงานรวมซุปตาเกาหลีที่แฟนๆเนี่ยรอคอยอย่างใจจดใจจ่อสำหรับหนัง Alien Part 1 ครับผลงานนะคืนจอเงินในรอบเกือบ 6 ปีของพระเอกมาดแบดอย่างคิมอูบินครับนับตั้งแต่พักรักษาตัวจากมะเร็งหลังโพรงจมูกแถมผลงานเรื่องนี้ครับยังเพียบด้วยพระนางแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นคิมแทรีนะฮะนางเอกซีรีส์ 25 21 Ryu Jun Yeol ครับจากซีรีส์ Reply 1988 ครับรวมถึงพระเอกรุ่นพี่อย่างโซจีซบแล้วก็ยอมจองอาและก็ฮันนี่ลีด้วยครับ หนังเล่าเรื่องราวนะช่วงเวลา 2 ยุคทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันของเกาหลีใต้ที่ต้องเจอกับการบุกรุกของ Alien หรือว่ามนุษย์ต่างดาวครับเรียกว่าเป็นพล็อตหนังแอคชั่นไซไฟแฟนตาซีที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในเกาหลีใต้นะครับกำกับการแสดงโดยชเวนตงฮุนครับหนังแห่งหนังทำเงินอย่างทาจา The High Roller จอห์นอูซีนะฮะและก็ The Thief ด้วยครับหนังกำหนดฉายที่เกาหลีใต้นะฮะกลางกรกฎาคมนี้ครับ เป็นการย้อนยุคจริงๆนะทั้งอดีตและปัจจุบันและเอ Alien ก็ไม่ได้เป็น
ใช่
Alien น่ากลัวหรือเปล่างี้เหมือนเป็น robot นิดๆหรือเปล่านะ
เออ อ่ะนะถ้ามีโอกาสได้ดูก็คงนะโอ้น่าสนุกนะครับ
ครับ